คุณผู้ชมครับล่าสุดสมเด็จ ฮุนเซ็นอดีตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาปัจจุบันเป็นประธานวุฒิสภาของราชอาณาจักรกัมพูชาออกมาประกาศแล้วนะครับภายหลังเหตุการณ์ยิงปะทะระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาที่ช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีจนส่งผลทำให้ทหารกัมพูชานั้นเสียชีวิตหนึ่งรายโดยสมเด็จ ฮุนเซ็นประกาศเลยนะครับว่าเขาสนับสนุนให้รัฐบาลเสริมกำลังทหารและก็อาวุธหนักไปตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับสถานการณ์ลุกรบที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อแต่ก็ยังหวังใจอยู่นะครับว่าทั้งสองประเทศจะเจรจาแล้วก็ยุติความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ไม่ให้ลุกลามบานปลายนะครับเป็นการออกมาแสดงสัญญาณแบบสองขา คือขาแรกบอกเสริมกำลังเลยนะอาวุธหนักทหารเข้าไปขาที่สองก็บอกว่า คุยได้ก็หวังให้คุยนะครับก็เป็นก็เป็นปกตินะของสมเด็จ ฮุนเซ็นอยู่แล้วนะครับออกหลายหน้าคุณผู้ชมครับจากกรณีที่ทหารกัมพูชาเสียชีวิตไปสองฝ่ายนะครับเอ้ยหนึ่งฝ่ายนะไทยไม่ไม่เสียไทยยืนยันละว่าไม่มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต สมเด็จ ฮุนเซ็นบอกว่าเขาไม่ต้องการเห็นการต่อสู้เกิดขึ้น เห็นด้วยกับการที่รัฐบาลจะตัดสินใจส่งทหารและก็อาวุธหนักไปตามชายแดนเพื่อเตรียมความพร้อมหากมีการบุกรุกกันเพิ่มเติม หวังว่าการเจรจาพรุ่งนี้ระหว่างทั้งสองประเทศจะส่งผลดีและหวังว่าจะไม่มีความตึงเครียดข้ามพรมแดนระหว่างสองประเทศจนถึงขนาดปิดกั้นความร่วมมือในส่วนอื่นพูดถึงความร่วมมือในส่วนอื่นนะฮะคุณผู้ชมครับเพื่อประโยชน์ของทั้งสองประเทศผมขอร้องเพื่อนร่วมชาติโปรดอย่าทำให้ความขัดแย้งนี้ขยายจนกลายเป็นการเหยียดเชื้อชาติและโปรดเชื่อมั่นในรัฐบาลและกองทัพของทั้งสองประเทศที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าวพวกเราเกลียดสงครามแต่เราถูกบังคับให้ทำสงครามจากการรุกรานของต่างชาติพูดถึงการรุกรานนะอันนี้กำลังจะกล่าวหาไทยนะว่าไทยเนี่ยรุกรานเช่นเดียวกับที่เราต้องเผชิญเหตุเมื่อปี ห้าหนึ่งถึงห้าสี่ โดยใช้แนวทางสามประการก็คือการทูตทหารแล้วก็ทางกฎหมายจำได้นะครับช่วงปี ห้าหนึ่งถึงห้าสี่ เนี่ยก็เคยเกิดเหตุการณ์ปะทะกันมาแล้วครั้งนั้นหนักกว่าครั้งนี้เยอะเลยนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะถ้าดูจากแถลงการของสมเด็จ ฮุนเซ็นเนี่ยนะฮะก็คือเหลี่ยมเยอะเหมือนเดิม ตามสไตล์ของสมเด็จ ฮุนเซ็นนะครับกล่าวหาไทยหลายๆเรื่องนะครับคือหาว่าไทยเนี่ยรุกราน เกลียดสงครามแต่โดนบังคับให้ต้องทำเพราะโดนลุกลาน นะ ฝั่งไทยก็บอกว่าฝั่งกัมพูชายิงก่อนนะรุกรานอะไรครับนะไอ้คือคืนเมื่อคืนก่อนเนี่ยที่ยิงกันเนี่ยอันนั้นไม่รู้นะต้องหาหลักฐานมาพิสูจน์ว่าใครล้ำเส้นใครเปิดก่อนนะครับแต่ถ้าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยจู่ๆเนี่ยช่องบกนี่แหละทหารเขมรก็มาขุดหลุมคูเลตนะเป็นแนวยาวเลยเป็นช่องเป็นทางนะครับทั้งที่ตกลงกันแล้วว่าห้ามขุดแต่ก็ยังมาขุดแล้วก็ยังมากล่าวหาไทยว่ารุกรานโอ้โหนะก็คือคงสไตล์สมเด็จ ฮุนเซ็นหลังจากนี้ต้องรอดูนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณทักษิณกับสมเด็จ ฮุนเซ็นเนี่ยจะช่วยพูดคุยแล้วก็เคลียร์ปัญหานี้ได้หรือไม่ครับ ผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวยุคลสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนแหนมจากเมืองปัวจังหวัดน่านบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันหรือจะ inbox หรือว่ากล่องข้อความผ่านทาง Facebook EasyYukhon Normal ยุคนหรือว่า Easy New ก็ตามแต่นะฮะคุณผู้ชมครับหนึ่งชุดเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นอันนี้เป็นสินค้าอันดับหนึ่งเลยนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชมมาอย่างมากเราขายมาเข้าน่าจะเกินปีที่สามแล้วนะครับสามปีขายทุกวันเลยนะครับส่งเนี่ยแทบไม่มีวันหยุดเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆทำสดทำใหม่เป็นสูตรต้นตำรับเมืองปัวหมูมีสิบชุดมีสิบชิ้นนะฮะในนี้เห็นไหมเป็นแท่งเป็นแท่งและเห็นไหมฮะพริกขี้หนูสวนสวยงามเลยครับสดหมดเลยนะครับเนี่ยฮะแหนมยุคนตอนนี้โด่งดังมากโด่งดังมากๆไปไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนรู้จักแล้วก็ชื่นชมนะครับทานกันได้หมดเลยนะฮะเนี่ยครับจะเอาไปกินสดๆหรือจะเอาไปเวฟก่อนหรือจะเอาไปย่างหรือจะเอาไปทอดหรือเอาไปผัดใส่ไข่นะฮะ เนี่ยสูตรต้นตำรับของแท้แน่นอนนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขายมาสามปีถ้าถ้าไม่ดีจริงเนี่ยนะครับมันขายไม่ได้ทุกวันขนาดนี้อ่ะสนใจพิมพ์ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้ามาใน กล่องข้อความหรือด้านล่างครับมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้รับประกันความอร่อยคุณผู้ชมครับรับประกันความอร่อยนะเนี่ยฮะ อีกตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนอันนี้ก็จากจังหวัดน่านเหมือนกันนะครับผมกินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นละนะครับบ้านแม่เพื่อนคนนี้ก็ทำไส้อั่วโคตรอร่อยเลยคุณผู้ชมครับก็เลยเป็นที่มาที่เอามาทำนี่แหละครับ หนึ่งชุดนะครับสองร้อยยี่สิบบาทอ่าหนึ่งชุดสองร้อยยี่สิบบาทมีสองแบบนะฮะมีแบบเผ็ด กับไม่เผ็ดนะคุณผู้ชมก็บอกทีมงานได้เลยนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจลิงก์ไลน์ด้านล่างก็มีหรือกล่องข้อความเพจ normal easy ยุคนก็ได้นะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับหนึ่งชุดนะ เนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมถามทีมงานถ้าสงสัยตรงไหนนะครับอร่อยจริงๆและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมทำสดใหม่คุณผู้ชมสั่งมาเราก็เริ่มทำทั้งแหนมทั้งไส้อั่วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันขายมาสาม สองสามปีละ น่าจะไล่ๆกับแหนมนะคุณผู้ชมถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันไม่ขายได้ทุกวันนะครับผมย้ำนะทั้งแหนมทั้งพวกไส้อั่วเนี่ยขายทุกวันนะครับปีนึงหยุดไม่กี่วันนะนะปีนึงหยุดไม่กี่วันขายส่งทุกวันทุกวันทุกวันคนซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับวันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเพราะว่า มันเป็นความสำเร็จมันเป็นความภาคภูมิใจของผมกับทีมงานเลยนะครับได้เอาของชุมชนมาขายสนับสนุนดูแลชาวบ้านมีหน้าที่การงานจ้างงานเด็กต่างจังหวัดหลายสิบคนนะครับเท่านั้นไม่พอรายได้ยังเอามาทำข่าวนะจ้างทีมช่างภาพนักข่าวซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ พูดก็พูดนะฮะกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงก็ได้แต่หาของดีๆของที่มีคุณภาพจริงใจมาขายกับคุณผู้ชมนะครับอร่อยแน่นอนนะครับไม่งั้นสามปีเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ขนาดนี้นะครับเอ่อถ้าถ้าตอนขายปีแรกๆก็อาจจะไม่กล้าโม้สักเท่าไหร่แต่ตอนนี้เนี่ยกล้าพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะครับว่าสุดยอดมากๆคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะไส้อั่วเป็นหมูนะครับเป็นหมูคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปย่างจะเอาไปเวฟจะเอาไปอุ่นด้วยวิธีการไหนเนี่ยได้หมดเลยนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือกล่องข้อความเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคนนะครับหรือถ้าดูใน YouTube มันก็จะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนั่นแหละคุณผู้ชมก็กดเข้าไปนี่ฮะคุณผู้ชมโอ้โหนะอันนี้ สองร้อยยี่สิบบาทเน้นๆเลยคุณผู้ชมครับเนี่ย ซุปเปอร์เนี่ยเนี่ยสองอันเนี่ยซุปเปอร์เลยนะครับ เอ่อผมนี่อาจจะขี้โม้นิดนึงนะผมว่าแหนมยุคนกับไส้อั่วยุคนเนี่ยไม่แพ้เจ้าไหนในประเทศไทยอะไม่แพ้เจ้าไหนในโลกอะใช้อย่างนี้ก็ได้เพราะมันเป็นของดีของประเทศไทยอยู่แล้วและมันเป็นมาจากพื้นที่อะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับคือคุณผู้ชมสั่งเข้ามาเราทำส่งทำสั่งทำส่งสั่งทำส่ง มันก็เลยอร่อยมันก็เลยใหม่แล้วผมทำไม่เยอะคุณผู้ชมครับผมทำไม่เยอะเลยนะครับมีหลายคนบอกเว้ยทำไมไม่ทำให้มันเยอะขึ้นอ๋อเรายังไม่พร้อมขนาดนั้นเรายังเป็นห่วงเรื่องของคุณภาพเรื่องของรสชาติอยู่สามปีครับ นะรายได้สนับสนุนชุมชนสนับสนุนทีมข่าวจ้างงานต่างจังหวัดนะเป็นปากเป็นเสียงแล้วบางครั้งเนี่ย